Yaris รุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้าดีไซน์โดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น สวยงามทันสมัย ถ้าได้เป็นเจ้าของบอกเลยต้องชอบแน่ๆ สวัสดีครับ ผมอ้นวรพจน์ผู้ฝึกสอนโตโยต้าในปีนี้นะครับโตโยต้าก็อยู่เคียงข้างผู้คนไทยมาครบรอบ 60 ปีแล้วนะครับ ทางโตโยต้าจึงผลิตรถยนต์รุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ 60 ปี ออกมาจำหน่ายเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า หนึ่งในรุ่นนั้นก็คือ Toyota Yaris รุ่น 60 ปีรุ่นนี้ที่ผมนำมารีวิวในวันนี้ ผลิตออกมาจำนวนจำกัดนะครับ 1,200 คันเท่านั้น โดยนำรุ่นย่อยพื้นฐานสปอร์ตพรีเมียมมาตกแต่งดีไซน์ให้สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นพิเศษรุ่นนี้ด้วย ในราคา 79,000 บาท ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกหลังคาดำซึ่งราคานี้ก็รวมสีขาวมุกหลังคาดำเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปลักษณ์ดีไซน์สวยงามอย่างไรบ้างตามผมไปชมกันเลยครับ ใน Yaris รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ดีไซน์ด้านหน้า ไฟหน้า LED แบบ Multi Reflector มาพร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และระบบ Follow Me Home ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน และยังมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED Light Guiding ให้ความสวยงามในเวลากลางวันอีกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกติดตั้งให้มาเป็นแบบ LED ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเวลาหมอกลงจัดหรือฝนตก ให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้ากันชนหน้านะครับเป็นสีดำเงาตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม ให้ความสวยงามและดูสปอร์ตอีกด้วย และในรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับมีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับด้านล่างดีไซน์สปอร์ตสวยงาม และเท่อย่างมีสไตล์อีกด้วยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Yaris ใช้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วแบบ Duo VVTiE มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVTi ช่วยให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและราบลื่น ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ช่วยให้ควบคุมได้ง่าย ควบคุมได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงทำให้ควบคุมรถขับขี่ได้อย่างมั่นใจและยังนุ่มนวลอีกด้วยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ Yaris รุ่นนี้เป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้ว สีเทา ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีทุกรุ่นเลยนะครับ และยังมั่นใจในระบบเบรกความปลอดภัยของรถรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก ระบบ EBD กระจายแรงเบรก และระบบ BA เสริมแรงเบรก มั่นใจได้ในระบบเบรกของรถยนต์ Yaris รุ่นนี้เลยนะครับ ตัวด้านข้างนะครับก็ยังมีสัญลักษณ์พิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี บ่งบอกเลยนะครับ ใครขับมาข้างๆเนี่ยรู้เลยว่ารถคันนี้เป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีที่ทางโตโยต้าออกมาจำหน่ายในปีนี้นะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวสีดำเงา ซึ่งเข้ากันลงตัวกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุก และเป็นหลังคาดำสวยงามดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ตัวชายล่างเองก็มีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุก ดูสปอร์ตลงตัวมากๆ เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อครับ มาดูดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายเนี่ยบอกเลยว่าสวยงาม แล้วก็เป็นแบบ LED Light Guiding ให้ความสว่างมองเห็นได้ชัดเจน ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังก็เป็นสีดำเงานะครับ แบบเดียวกับตัวหลังคาสวยงามลงตัวมากๆ และยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย ตัวฝาท้ายก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาเข้ากับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวมุกสวยงามลงตัวมากๆ มีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับด้านหลังเป็นสีขาวมุก แล้วก็ตัดด้วยสีดำดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากๆเลยนะครับ และยังมีระบบเสริมความปลอดภัยมีการติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเวลาถอยหลังให้อีกด้วย ไปดูด้านในด้านท้ายกันบ้างครับ เปิดมาเนี่ยบอกเลยว่าใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหลังเองเนี่ยยังสามารถแยกพับได้ 60-40 มีฟังก์ชันในการใส่สัมภาระได้อย่างลงตัวมากๆ ตัวฝาท้ายเนี่ยก็ยังมีแผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายให้มากับรถรุ่นนี้เลยนะครับ ปิดกั้นสัมภาระได้อย่างลงตัวแยกเป็นสัดส่วน และในรถรุ่นนี้นะครับก็ยังให้กุญแจมาเป็นแบบ Smart Entry ใช้งานสะดวกสบายเพียงแค่พกไว้เฉยๆ ก็สามารถล็อกรถหรือปลดล็อกได้อย่างง่ายดายโดยการกดปุ่มสีดำที่มือจับประตู ก็สามารถล็อกรถ หรือปลดล็อก ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันต่อเลยครับ ดีไซน์ภายในนะครับของ Yaris รุ่น 60 ปี บอกเลยว่าโดดเด่นมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ โดยเฉพาะตัวเบาะนั่งที่เป็นทรงสปอร์ตนั่งและกระชับมากๆเลย ตัววัสดุก็เป็นเบาะหนังสี two-tone เป็นหนังสีดำและสีขาวตัดด้านบน สวยงามลงตัวมากๆ ที่หัวหมอนก็มีสัญลักษณ์โลโก้ 60 ปี บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองพิเศษครบรอบ 60 ปีอีกด้วยนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงและสีเทา สวยงามมากๆ ดูสปอร์ตด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบหุ้มหนังนุ่มพิเศษ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา นอกจากจะให้สัมผัสที่นุ่มแล้วก็ยังจับกระชับมืออีกด้วย ตัวมาตรวัดนะครับในรุ่นนี้ก็เป็นแบบออปติตอนเรืองแสงนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็ยังมีจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาดใหญ่ บอกในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ต่างๆ อย่างเช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ระยะทางที่สามารถขับขี่ได้ในปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับทำให้เราสามารถคำนวณการเดินทางต่างๆ ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ ตัวเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้ว รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิได้ดั่งใจเลยนะครับ ตัวกระจกมองหลังก็เป็นระบบปรับลดแสงให้อัตโนมัติอีกด้วย รวมทั้งระบบความปลอดภัยรถคันนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกภาพอุบัติเหตุติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีมาให้ในรถขนาดเล็กแบบนี้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชน PCS ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน LDA และระบบถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง 7 ใบด้วยกัน ความปลอดภัยนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็ม และเมื่อเข้ามานั่งด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่า Yaris รุ่นนี้นั่งสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ legroom headroom มีความกว้างเหลือเฟือเลยนะครับ ยืดขาได้สะดวกสบายเลย ตัวพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับ หรือที่เก็บของก็หุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทาลงตัวมากๆ สวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็ยังมีช่อง USB 2 ช่องนะครับสำหรับชาร์จมือถือติดตั้งมาให้ความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เป็นเบาะหนัง two-tone สีดำแล้วก็ด้านบนเป็นสีขาว สวยงามลงตัวเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Yaris รุ่นฉลองครบรอบ 60 ปี ดีไซน์สวยงามตกแต่งทันสมัย พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยมาให้ครบครัน เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษสุด ส่วนลดดอกเบี้ย 0.1% Box Set และ Apple AirTag พร้อมสะสมคะแนน Alive X พิเศษสุดลุ้นเป็นเจ้าของรถยนต์สปอร์ต GR86 มูลค่ากว่า 2,900,000 บาท พบกับข้อมูลเรื่องราวรถดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ